เก้านาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ คุณกำลังอยู่กับบ้านพระรามสี่ในช่วงของ IT Today หลังจากเมื่อสักครู่ช่วงทอล์กได้พบเจอกับคุณพรทิพย์กองชุนนะคะทาง Google ไปแล้ว
ครับ ใช่
แต่ในวันนี้เราก็จะมาพูดถึงหลายเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับโลก ไอ ที
เทคโนโลยีเยอะแยะเลย
คุณรู้ไหมสมัยนี้นะไม่ใช่แค่การแฮ็กหรือการขโมยข้อมูลกันในเครื่องที่มันสำคัญและมันเจ็บปวดนะคะ
คุณหมายความว่ามันเป็นระบบปฏิบัติการแล้วถึงขั้นที่ว่าเรียกเงินค่าไถ่เหรอครับ
สมัยนี้เขาเรียกว่า blackmail
โอ้โห
blackmail ข้อมูล blackmail อะไรเราได้ด้วยนะ
ยังไงครับอันนี้เพิ่งเกิดหรือว่ามันเกิดมาแล้วแต่ว่าเพิ่งเป็นข่าวครับ
เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามีรายงานว่าครั้งหนึ่งเมื่อในอดีตนะคะ
ครับ
ยักษ์ใหญ่แห่งวงการโทรศัพท์อย่าง Nokia Nokia เองเคยตกเป็นเหยื่อการขู่กรรโชกครั้งใหญ่
อืม
ขู่กรรโชกอ่ะพูดไม่ชัดเป็นหวัดอืมเรียกเงินค่าไถ่ถูกเรียกเงินค่าไถ่จำนวนมหาศาลแลกกับการไม่เปิดโปงความลับของบริษัทหกปีก่อนค่ะ
นี่เลยนะฮะ ครับ อ้าว ครับผมคือในเรื่องของความลับบริษัทเนี่ยนะครับถือเป็นสิ่งสำคัญมากอย่างนอกจาก Apple เองเนี่ยนะฮะทางทุกบริษัทเลย
ค่ะ
พนักงานทุกคนนะครับถึงขั้นที่ว่า
ต้องเก็บเงียบห้ามบอกเหมือนเมื่อกี้พี่อ้อเขาก็ไม่ยอมบอกว่าอะไรจะเปิดตัวบ้างผิด
เซ็นสัญญาไว้เลย ใช่ต้องมีการเซ็นสัญญาไว้เลยนะฮะแต่ว่านี่คือข้อมูลลับนะฮะของทาง Nokia เกี่ยวกับเรื่องของระบบปฏิบัติการ
ค่ะ ค่ะคือมีเรื่องนี้ที่ถูกเปิดเผยโดยสำนักข่าว เอ็ม ที วี ฟินแลนด์ระบุว่ากลุ่มอาชญากรดังกล่าวได้มีการบังคับข่มขู่
ครับ
Nokia
ครับ
ให้มอบเงินหลายล้านหลายล้านยูโรแลกเปลี่ยนกับการไม่ปล่อย source code แก่สาธารณะ
อ้าว
เป็นส่วนหนึ่งของระบบปฏิบัติการ Nokia ในเวลานั้นค่ะตัว source code ตัวนี้แน่นอนว่าหลังจากที่ถูกข่มขู่
ครับ
Nokia ก็ไปแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ยื่นเงินสดให้ตามที่คนร้ายต้องการด้วยนะ
ครับผม
เขาเรียกเรียกมาเท่าไหร่ยื่นให้ด้วย
โอ้
ถึงแม้ว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยดูการกระทำทั้งหมดแต่การจับกุมก็ไม่ไปเป็นไปตามแผนอย่างกับหนังค่ะ
ที่ มีการวางแผนแล้ว ครับ
หลังจาก Nokia ได้รับคำสั่งให้นำเงินไปวางไว้ที่ลานจอดรถปึ้งไว้ตามที่คนร้ายบอกแต่เงินดังกล่าวหายไป
อ้าว
ตำรวจไม่สามารถจับตัวผู้กระทำความผิดได้แสดงว่าคนร้ายรายนี้นี่เทพมาก
นะฮะซึ่งจริงๆแล้วไม่ดีนะครับ
ไม่ดีนะคะเทพในที่นี้หมายถึงว่าคือลบล่องรอยข้อมูลฝีมือเนี่ยร้ายขั้นเทพเลยนะคะ
ฝีมือขั้นเทพ ครับผม
ต้องบอกว่าสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่าขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ยังคงดำเนินคดีการสืบสวนเรื่องนี้แม้จะผ่านไปหกปีแล้วก็ตาม
ครับ
รายงานแจ้งเลยนะคะต้องบอกว่าหลายต่อหลายครั้งนะคะที่มีโอกาสได้ไปสืบข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของแฮกเกอร์เนี่ยหลายรายถูกมาตามจับที่ประเทศไทย
อืม ครับ อ้าว
เจ้าหน้าที่ตำรวจไทยโดยเฉพาะอย่างยิ่งแฮกเกอร์สายดีในประเทศไทยก็จะเป็นกลุ่มพวก
ครับ
ไอ ที Security ที่มารวมตัวกันเนี่ย
อ่ะก็ช่วยเหลือกัน
ก็มีส่วนในการช่วยเจ้าหน้าที่ตำรวจในการตามจับในหลายรูปคดีด้วยกัน
คือไม่ใช่ว่าคนร้ายเนี่ยก่อคดีในไทยนะฮะฟังก่อนนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยก่อคดีแล้วมากบดานที่นี่แต่ตำรวจไทยจับได้
ค่ะ แต่ สามารถจับได้ก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจไทยหลายหลายครั้งนะคะที่ถูกยกย่องจากต่างประเทศว่าจับที่ต่างประเทศจับไม่ได้มาจับได้ที่ไทย
อ่ะ ครับ อันนี้เป็นอีกหนึ่งข่าวที่เราชื่นชมกันละกันฝากไว้หน่อย
ค่ะแต่ที่สำคัญแล้วเนี่ยจำได้ไหมคะซีจำได้เลยว่าช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยที่มีการจับแฮกเกอร์ในเมืองไทยได้เนี่ยเขาจะทำหน้าเหมือนเขาภูมิใจนะ
อ้าว
คือแบบตอนถ่ายภาพข่าวลงข่าวหน้าหนึ่งชูสองนิ้วอะไรอย่างเงี้ยคือประมาณว่าคิดว่าเก่ง
อืม อ่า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 
แต่นั่นนะเป็นตัวอย่างที่ผิดของ
ครับผม
น้องๆรุ่นหลังเพราะบางทีน้องๆคือสมัยนี้การแฮ็กเนี่ย มันมีวิธีสอน
ครับ
แต่ที่สำคัญคือคนเนี่ยคิดว่ามันง่าย พอไปทำจริงแล้วเนี่ยเจอตำรวจเข้าจับจริงๆนะคะ
อืม
แล้วก็เข้าคุก
พอโดนนะฮะ
บางรายนะคะ ที่ก่อให้เกิดความเสียหายเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเออไม่ได้เก่งนะคะสำหรับการแฮ็กที่ไปละเมิดผู้อื่น
ครับ ครับ
และทำให้ผู้อื่นเสียหายเดือดร้อนนะคะ
แต่ขณะเดียวกันถ้าหากว่าเราเกิดบังเอิญเจอวิธีการแฮ็กแล้วแจ้งกลับไปที่หน่วยงานเขา
ค่ะ
อย่างเช่นมีกรณีที่เด็กเล่นเกมนะครับ PlayStation โฟร์
ค่ะ
นะกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งซ้ำไปเรื่อยๆ
ปึ๊บ อืม
นะฮะเขาก็แจ้งกลับไป
ค่ะ
ว่าเนี่ยลูกชายเขาทำได้
ค่ะ
ทางหน่วยงานก็มีการพัฒนาปรับปรุงเฟิร์มแวร์กันต่อไป
ใช่ใช่ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาและวัตถุประสงค์ของการทำนะคะ
เอาล่ะ ครับ ไปกันที่โทรศัพท์มือถือรุ่นใหม่ครับจากค่ายที่ถือได้ว่าเป็นยักษ์ใหญ่การตลาดขายของผ่านทางออนไลน์อย่าง
โอ้
Amazon ครับเปิดตัวมือถือ
ค่ะ
Fire
Fire Phone ตัวนี้เนี่ยสิถือได้ว่าน่าจะเป็นมือถือแห่งโลกอนาคตเลยก็ว่าได้ค่ะเพราะว่า
สวยมากนะฮะ
น่าตื่นเต้นมากสำหรับมือถือตัวนี้นะคะ
ด้วยเทคโนโลยีนะครับที่สามารถที่จะฉายภาพนะครับขึ้นมาบนหน้าจอครับแล้วก็คุณสามารถที่จะ scroll นะครับหรือว่าเลื่อนขึ้นลงด้วยการขยับมือถือเอียงซ้ายขวาหรือไปด้านหน้าหรือด้านหลัง
ค่ะ
ขณะเดียวกันครับตัวภาพที่เห็นนะฮะเวลาที่เขาสลับเนี่ยนะครับตัวหน้าจอด้วยการเบี่ยงมุมสายตาในการมองเนี่ยก็จะทำให้เห็นมุมมองที่เสมือนเป็นสามมิติครับ
ใช่ค่ะ ดูสิคะมีคุณสมบัติ
เนี่ยฮะดูดีนะครับ
Second Screen นะคะ Mayday แล้วก็ X-ray เหมือนกับที่พบใน Kindle Fire เลยค่ะ
ครับ
ก็มีบริการต่างๆ ที่เปิดเต็มไปหมดเลยทีเดียวนะคะ สามารถสแกนเบอร์ สแกนหนังสือ สแกน ดี วี ดี และวัตถุหลาย ๆ ชิ้นในเวลาไม่กี่วินาที เพื่อแสดงข้อมูลหรือเสนอซื้อเสนอขายสิ่งที่เกี่ยวข้องได้
ครับผม ฮะ
แถมยังจำเพลงจำรายการทีวีได้อีกด้วย
ครับผม
นะคะ ก็เป็นคุณสมบัติที่น่าสนใจแต่ที่คนสนใจเป็นพิเศษก็คือคุณสมบัตินี้เลย Dynamic Perspective มันจะมีกล้องสี่มุมค่ะ จับใบหน้า
อ่ะ
และจะแสดงผลแบบสามมิติในมุมที่ต่างกันเมื่อเอียงขยับโทรศัพท์อย่างที่บอกนะคะ
ครับ ในส่วนของโปรแกรมแผนที่ของทาง Amazon เองก็น่าสนใจนะครับเพราะว่าจะแสดงภาพเป็นแบบสามมิติเหมือนกับมุมแบบว่า Bird Eye View คืออยู่มุมสูงนะครับพอซูมเข้ามาขยับซ้ายขวาทุกอย่างจะเปลี่ยนไปตามมุมมองสายตาของเราแล้วก็จะปฏิวัติเรื่องของวงการเกมมือถือเลยก็ว่าได้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะฮะสามารถขยับเหมือนกับเป็นการกด
ค่ะ
yes หรือ cancel นะครับขยับซ้ายหรือขยับขวาก็เปลี่ยนกันไปเปิดจองแล้วนะฮะใครสนใจก็ลองไปดูกันได้ที่ไหนเอ่ย Amazon
ค่ะ ค่ะ เปิดจองที่ Amazon แน่นอนนะคะ ราคาประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า คือ สองร้อย ดอลลาร์เนี่ยในรุ่น
ครับ
สามสิบสอง กิก แล้วก็ หกสิบสี่ กิก สองร้อยเก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้า นะคะ
ครับผม
แต่ทำให้ซีเนี่ยวิเคราะห์แล้วก็มองเห็นว่าโลกยุคนี้ใครจะลุกขึ้นมาทำสมาร์ทโฟนก็ทำได้
อ่า
คือยุคนี้ต้องมองนะว่าคนเปิดใจมากคนไม่ติด
ไม่ติดแบรนด์เท่าไหร่
แบรนด์ ถ้าอยู่ดีๆมีเจ้าไหนที่ลุกขึ้นมาในตลาดแล้วทำอะไรได้โดนใจมากๆเนี่ย
ครับ
ก็ไม่แน่ว่าอาจจะเป็นม้ามืดก็ได้
อ่ะแต่ราคาที่บอกเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นบริการที่ติดสัญญากับทาง เอ ที แอนด์ ที นะครับซึ่งก็จะให้บริการเฉพาะในอเมริกาเท่านั้นเดี๋ยวมารอดูกันว่าจะเข้ามาถึงในเมืองไทยหรือไม่อย่างไรมาที่อีกหนึ่งเรื่องราวครับของเทคโนโลยีหูฟัง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไร้สายขนาดเล็กที่สุดครับ
ค่ะ กลัวจังเลยว่าใส่เข้าไปในหูแล้วมันจะหาย
เล็กจริงๆนะ
หายไปไหน
อ่ะมาดูกันครับกับหูฟังไร้สายครับหรือว่าหูฟังบลูทูธนะครับขนาดเล็กที่สุดนะครับหลังจากที่มีการระดมทุนใน
ค่ะ
Kickstarter นะครับ
ค่ะเป็น
ตามเป้าหมายที่ว่าจะทำเจ้าตัวเนี้ยที่มีชื่อเรียกว่า
สิบสี่ถึงยี่สิบ มิลนะคะ มีชื่อว่า Earin นะคะ น้ำหนักเล็กเพียง ห้า กรัม คือตัวเล็กน้ำหนักเล็กด้วย
คล้ายๆกับ นี่มันเหมือนกับที่อุดหูที่เราอุดบนเครื่องบินเวลาจะนอนหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ แต่ที่สำคัญก็คือเล็กขนาดนี้เนี่ย
อ้าว
มันก็ไม่น่าจะแปลกถ้าเกิดแค่อุดหูแล้วมีสายลงมา
ครับ
แต่ด้านทำอุปกรณ์ที่เล็กขนาดนี้แล้วเป็นบลูทูธเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนชีวิตดีเลย
โอ้โหเท่มากนะครับ
เพราะว่าสายไม่ต้องมาระยงระยางเวลามือว่างเนี่ยทำอะไรได้อีกเยอะ
ทุกวันนี้เวลาผมไปวิ่งนะฮะก็จะต้องแบบว่าใส่หูฟังถ้าเป็นบลูทูธเนี่ยก็ต้องคล้องไปด้านหลังนะครับอันนี้คือมาเหมือนเป็นปลั๊กเลยเป็น earplug เสียบปุ๊บเสร็จเรียบร้อยเลยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ก็ใช้งานได้ประมาณ สาม ชั่วโมงต่อเนื่องนะคะ แต่ว่ากำลังระดมทุนอยู่ใครที่สนใจไปซื้อล่วงหน้านะคะ
อืม
วิธีคิดเขาเป็นอย่างนี้
ครับ
<coughs> สนใจไปซื้อล่วงหน้าก็ไปจ่ายเงินซื้อล่วงหน้าก่อนก็คือเป็นการระดมทุนใช่
เขาก็เลยได้รู้ว่าจะทำเท่าไหร่ อ๋อ
แต่ถ้าเกิดได้ไม่ตามเป้าก็คืออดผลิต
อ้าว
ค่ะ
แย่เลยนะฮะรอดูกันละกัน
แต่ก็น่าจะได้ตามเป้านะตัวนี้นะคะเพราะว่าคนให้ความสนใจเยอะค่ะ
ครับผม ครับผมมาต่อกันที่นะครับโปรแกรมแอปพลิเคชันครับซึ่งหลายๆคนก็คงได้มีโอกาสโหลดกันแล้วครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งข้อความที่ส่งต่อกันว่าโหลดนะครับแอปที่สามารถใช้เปิด
ค่ะ Office Suite
Office หรือว่า Microsoft Office
ค่ะ
มาดูได้
โหลดฟรีนะคะ ขนาดหนึ่งในคนที่ส่ง forward มานะคะ ก็มีพี่อาร์มวิบูลย์อยู่ในนั้นด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับกับ Office
เล่นไลน์
Suite Professional ทาง iOS ครับที่มีการแจกฟรีทั้งในส่วนของระบบ
ค่ะ
iPad แล้วก็
ค่ะ
iPhone ด้วย
ค่ะสำหรับ Word Excel PowerPoint ก็เปิดกันอยู่ในแอปพลิเคชันนี้นะคะ สนุกสนานนะคะ แล้วก็ถูกลิขสิทธิ์ค่ะ
ครับ
ก็ไปโหลดกันฟรีนะคะ แต่เวลาจำกัดนะคะ ปกติแล้วเกือบ ห้าร้อย บาทค่ะแอปนี้พอโหลดกันฟรีก็เป็นเอ่อไวรัลลิงก์ที่คนส่งกันกระจายเลยนะคะโหลดแล้ว
อืม ผมโหลดแล้วนะก็สามารถใช้ในการพิมพ์ข้อความไม่ว่าจะเป็น Word นะฮะแล้วก็ส่งต่อกันได้
ค่ะ
Excel
ค่ะ
ย่อมๆก็ทำได้นะครับแล้วก็ในส่วนของโปรแกรมต่างๆซึ่งตอนนี้โหลดฟรีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่หน้าจอเขาเขียนว่าเซลล์นะฮะแต่ว่าจริงๆแล้วคือโหลดฟรี
ค่ะ โหลดฟรีค่ะ
นะครับก็รีบหน่อยก็แล้วกันนะเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันว่าจะประกาศหยุดเมื่อไหร่
ใช่ค่ะ ช่วงสุดท้ายนี้ไปดูแอป Hot Trend Hit ใน IT Today สักนิดนึงนะคะ ไปปักหมุดกันแถว เอ แบค ค่ะว่าคนแถวนั้นใช้อุปกรณ์ ไอ ที อะไรกันบ้างค่ะ
ตอนนี้ผมใช้ Samsung เอส สี่ อยู่ครับ
iPhone ห้า เอส นะครับ
ชอบใช้ iPhone นะคะ
iPhone ห้า เอส นะครับ แอปพลิเคชันที่ชอบใช้นะครับก็คือแอปพลิเคชัน Replay นะครับที่อยู่ใน iPhone คือแอปพลิเคชันนี้ไว้ตัดต่อวิดีโอแบบขนาดย่อมได้ใน iPhone นะครับ
ชอบแอป เอ ยู Spark ค่ะ เพราะว่าแอปนี้สามารถที่จะตรวจได้ทั้งเกรดแล้วก็สามารถเช็คตารางเรียนได้ว่าเราเรียนห้องไหน อาจารย์คนสอนชื่ออะไร
Instagram ครับผมใช้ในการขายของครับผม
แอปพลิเคชันตัว Snapseed นะครับ ตัว Snapseed จะเป็นแอปพลิเคชันที่สำหรับแต่งรูปจากที่เราที่เราถ่ายมาแล้ว ก็คือมันจะเป็นแอปที่แต่งรูปแบบเหมือนกับไร้ขีดจำกัดเลยครับ คือมันเหมือนมีคอมพิวเตอร์อยู่ในมือถือเราเลย สามารถแต่งภาพได้ดั่งใจที่เราอยากจะได้แต่ง ก็ถือว่าโอเคมากเลยครับสำหรับแอปนี้
แหมนึกถึงเมื่อวานนี้เลยครับ
ค่ะ
ผู้หญิงผู้หญิงมา
ค่ะ อืม
พี่ปูบอกชอบแอปทักษะอ่อนครับ โอ้โห
<laughs> อันนั้นไม่ใช่แอปพลิเคชันนะคะคนนั้นเป็นคนนะคะ
คนละแอปกันนะฮะ
สวยด้วย
นะ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบนะคะ เรื่องเกี่ยวกับเทคโนโลยีค่ะ ก็สำหรับสัปดาห์หน้านะคะ อาจจะไม่เห็นหน้าในช่วงของข่าวหลักนะคะ แต่ว่ายังคงอัปเดตในช่วงของ
อืม
IT Today อย่างต่อเนื่องนะคะ
ครับ
ก็ติดตามกันได้ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็ YouTube ของซีด้วยนะคะ
เดี๋ยวยกให้ทั้งช่วงเลยอ๋อแต่ที่แน่ตอนนี้เดี๋ยวพักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ โอเค
เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาดูกันปฏิทินประเทศไทยครับวันนี้ หรือว่าช่วงนี้มีกิจกรรมอะไรที่คุณสามารถไปร่วมสนุกกันได้กับบ้านพระรามสี่ครับ
อยู่ด้วยกัน